Fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายอาตี๋แปงและกับเกม Hybrid Animals นั่นเองนะเป็นเกมมือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า <laughs> นาวานนะครับแหมเป็นปลาวาฬที่มีเขาเหมือนยูนิคอร์นนั่นเองนะครับแหมปั่นเลย
โอ้ย
<laughs> หมุนเลยโน โอ้โหโอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับเราก็จะต้อง ทำการผสมสัตว์นะครับออกมาเป็นชนิดต่างๆนั่นเองครับโอ้โหคือสามารถผสม <laughs> อ้วกเลยแม่ง <laughs> คือสามารถผสมสัตว์ชนิดไหนก็ได้บนโลกนี้ครับออกมาเป็นตัวอะไรก็หน้าตาน่าเกลียดแน่นอนครับสำหรับเกมนี้นะพอเราผสมออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาสัตว์เนี่ยแหละไปกินตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ทำร้ายคนอื่นนั่นเอง <laughs> ฟังดูชั่วนะ สำหรับตอนนี้ก็ไปดูเกมนี้กันก่อนเลย เริ่มมานะครับ โอ้โห นี่ครับปูหน้าอย่างเหี้ยมเลยครับ <laughs> นี่อะไรเอ่ยโอ้แซลมอนหน้าเหวอนะครับ เฮ้ย ช้อน <laughs> ส้อมเอามาผสมได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นเราจะเอาสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือตัวอะไรดี เหมือนเมื่อกี้เห็นหมูเลยนะ อยู่ไหนเอ่ยเจ้าหมูของเรานะครับ
อุดอุด
<laughs> นางโง่เชียว เอาละครับเราจะเอาเจ้าหมูนี่มาผสมกับ <laughs> ปลากระเบนนะเฮ้ยออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาดูกันดีกว่า เอาละครับหมูผสมปลากระเบน ผสมพันธุ์ออกมา <laughs> หน้าตาโคตรเร็วโอ้โหแล้วก็ stat ของมันก็คือบวกเลือด regen นะครับ ไปลองเอาเจ้า <laughs> พ็อกกี้เลนะครับออกไปผจญภัยกันดีกว่าฟึบ โอ้โหเริ่มมานี่แบบ <laughs> โคตรน่าเกลียด นี่ก็คืออาหารของเรานะครับยิ่งกินเราก็จะยิ่งพัฒนาร่างกายได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้เราสามารถอัพค่าต่างๆได้นั่นเองนะครับมีการวิ่งที่เร็วขึ้นหรือว่าเลือดที่เยอะขึ้นหรือว่าโจมตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นความแม่นยำนะครับความเร็วในการโจมตี อันนี้คืออะไรวะการมองเห็นเหรอ แล้วก็การหลบหลีกนะครับ ก่อนอื่นเราจะเอา damage ไว้ก่อน <laughs> เอาละครับแล้วก็กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจอสัตว์ชนิดอื่นเลยตอนนี้ ยิ่งเราออกห่างจากฐานเราเท่าไหร่นี่ก็จะเจอ สัตว์ที่อันตรายมากขึ้นนะครับ สังเกตดูยังไงด้านขวานะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะแป๊บ <laughs> ด้านขวามันจะมีบอกว่าเราออกห่างจากพื้นที่นี่เฮ้ยกี่เมตรนะครับ ไอ้พวกนี้หมาหมู่นะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันตอนนี้เราขอโตนิดนึง เลเวลเท่ากันเลยนะแก เอาละเลเวล4แล้ว อัพ damage อีกรอบ เดี๋ยวกินอาหารแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้พวกหมาหมู่เอาละครับตอนนี้เราก็เลเวลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โห อัพ damage โคตรเยอะมีเลือดแล้วก็การมองเห็นนี่ไกลขึ้นอีกหน่อยนะครับเลเวล8แล้วเรียบร้อยเกมนี้ก็เป็นเกมที่ เรียกได้ว่าเล่นเพลินเหมือนกันนะครับแต่ว่าโฆษณาเยอะไปหน่อยอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้โห ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้เฮ้ยสู้เลย เอาอะไรวะ อ๋อโจมตีครับโจมตี มาอุ้ยโดนกัดโดนกัด อุ้ยเราแรงโอ้ยพี่เพิ่ง ไม่ยอมไม่ยอมโอ้โหมันมีเลือด regen ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแก ต่อสู้ เลือด เลือด อีกทีนึง อ้อยกัดอีกทีเดียว ตายสิคลิกคลิก คลิกไม่มีผลนะครับเฮ้ยกัดให้แม่นหน่อยโอ้ยเลือดจะเท่ากันแล้ว โอ้โหตายกัดกันไม่โดนเลยครับโจมตี1อู้โจมตี4เรียบร้อย เฮ้ยเราเจออาหารก้อนใหญ่ครับ รับรองว่าก้อนนี้นี่จะทำให้เราเติบโตได้อย่าง สมบูรณ์ครับจะกลายเป็น <laughs> เจ้าหมูตัวยักษ์ ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยเอาโหยกินให้หมดสิเอ้ยเลเวลเท่าไหร่แล้ว14นะครับโอ้โหขึ้นมาตั้ง2 point ความแม่นยำรัวๆครับผม ขณะนี้เจ้าหมูของเรานี่พร้อมที่จะลุยด้านนอกแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหเลเวล10เฮ้ยแม่งมี2ตัวว่ะลองมะลองปะ ลองสิครับไอ้แรดเฮ้ยอุ้ย3ตัวแล้ว <laughs> เฮ้ยกัดกัดเฮ้ยกัดดิอุ้ยกัดให้โดนพี่ เอ้ยเอ้ยโอ้โหกูอัพแม่นยำกูอัพแม่นยำแล้ว
จะหนีไปไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหใส่ โอ้โห โอ้โหไม่น่าเลยตอนนี้ไม่ลงไม่เล่นมันแล้ว เรามาดูการผสมพันธุ์ของเจ้าแต่ละตัวกันดีกว่านะครับ นี่เราจะเอาเจ้างูตัวนี้นะครับ มาผสมพันธุ์กับตัวอะไรดีเนาะ โอ้โหน่าลอง เฮ้ย ลองผสมกับช้อนส้อมดีไหมลองดูนะครับ มันผสมกันยังไงวะเนี่ย เอาละครับ งูกับช้อนส้อมออกมาเป็นไอ้บ้า โอ้โห ความแม่นยำบวก1กลายเป็นเจ้างูหัวส้อมนะครับ ไม่เอา เราจะเอาเจ้าจระเข้นะครับผม มาผสมกับเจ้านี่อะไรมดอ่ะไม่ใช่นี่มัน ผึ้งนี่หว่า เฮ้ยจระเข้ผสมกับ กบ <laughs> หน้าตาคล้ายกันเนี่ยไม่เอาดีกว่า เฮ้ยผสมกับช้างดีกว่ารับรองตัวใหญ่ เอาละครับ alligator ผสมกับ elephant ออกมาเป็น Swamp Mammoth นะครับ หรือว่าเจ้าแมงมอสแห่งบึงนั่นเอง โอ้โห ชื่อเท่นะเนี่ย ลองดูตัวอื่นกันดีกว่านะครับ เอาละครับ <laughs> มีซานต้าด้วย เฮ้ย เราเอาซานต้าคลอสมาผสมกับ วิ T-Rex <laughs> เฮ้ย ลองดูดิ ซานตาคลอสผสมกับ T-Rex นะครับ เฮ้ย มันต้องเท่แน่นอนครับ ออกมาเป็น อะไร raptor ไหม คนแคะ raptor เหรอ โอ้ น่าเกลียดว่ะดูดิ มีหนวดด้วย หอยทากผสมกับ T-Rex นะครับผม มาดูกัน จะเป็นอย่างไร Snail White <laughs> ตบแล้วขาวไม่ใช่ละ <laughs> หอยทาก raptor หน้าตาก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย บวกเลือด regen นะผม แม่ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองเอาสักตัวหนึ่งนี่ออกไปลุยกันนะครับ โอ้โห ตัวสล็อต เราเอาปูเนี่ยแหละ ปูผสมกับ อะไรดีเนาะเดี๋ยวดูก่อน ปู เดี๋ยว ปูผสมกับคน ลองดู มนุษย์ปูแน่มึงเอ้ย ปูผสมกับคนออกมาเป็น เหี้ย โอ้ น่าเกลียดที่สุดในสามโลก มันฝันร้ายของมนุษยชาติชัดๆ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ลองออกไปดูดิว่าข้างนอกไกลๆนี่จะเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าออกไปสู่ ความลึกของ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เล่นมาตั้งนานยังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน ตอนนี้อัพเลือดก่อน เราจะได้อึดๆนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราเริ่มเจอพวก สัตว์เลเวล13แล้วนะครับ ถ้าทางจะโหดใช่ย่อยแถวนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปดูความลึกที่100 เมตรนะครับ ไปเริ่มออกไปให้ไกลกว่านี้ รู้สึกมันโล่งยังไงไม่รู้ อุ้ยทำไมท้องฟ้าเริ่มแดงวะเนี่ย ท่าทางจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วครับ เฮ้ย เจออาหารก้อนใหญ่ ต้องกินครับผม เฮ้ย พวกนั้นมันสัตว์ดุร้ายนี่หว่า ด้านล่างเรานะครับ สังเกตจากหน้าตานะครับ หน้าตานี่บอกว่าไม่ปลื้มเราอย่างแรงนะครับ ถ้าเรามา อ้ายอย่าพึ่ง โอ้อย่ากัดเรา โอ้อย่า พี่ โอ้ย โอ้อย่าทำฉันเลย
อุ๊ยอาหาร
โอ้โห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 ตัว <laughs> โอ้โห เมื่อกี้นี่แบบ แม่งโคตรน่ากลัว โอ้ย โหดร้ายจริงๆนะครับ <laughs> ลองเอาเป็ดผสมค้างคาวดูดิ ไหนๆก็ <laughs> ตายแล้วนะครับ ลองดูสักหน่อยสิ <laughs> โคตรน่าเกลียด โอเคครับ ก็สำหรับในเกมนี้ก็รู้สึกสนุกสนานนะครับในการผสมสัตว์ออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับโฆษณาก็เกมนี้เยอะไปหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถกดข้ามได้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถ หามาเล่นได้เลยนะครับ โหลดฟรีตามชื่อเกมนี้เลยนะครับ ถ้าผสมได้ตัวอะไรแปลกๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชม <laughs> เกมแปลกๆแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม แหวกแหวก